สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว พากินพาทำ แกงอ่อมเนื้อ
ตักเสิร์ฟนะเจ้าเนาะ นี่ก็จะตัก ทำก๋านตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟแก๋งอ่อมนะเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า FC FC มากิ๋นกับป้าแบมนะเจ้า ป้าแบมก็ใจ๊ทัพพีตักนะเจ้า ขอใจ๊ทัพพีตักนะคะ ใบมะกรูดด้วยนะเจ้า หอมๆ นะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นแก๋งอ่อมฝีมือป้าแบมนะเจ้า ครั้งแรกนะเจ้า เป๋นก๋านทำอาหาร เมนูอาหารนะเจ้า เมนูแก๋งอ่อม เป๋นครั้งแรกตี้ป้าแบมทำแก๋งอ่อมนะคะ มาจิมกั๋นนะเจ้าว่าอร่อยขนาดไหนนะเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า น่ากิ๋นขนาดเนาะ นี่ค่ะ เนื้อครึ่งกิโลนะเจ้า กิโล 260 เนาะ เนื้อครึ่งกิโลนะคะ ได้แก๋งอ่อมเป๋นหม้อเลยนะเจ้า น่ากิ๋น น่ากิ๋นนะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า กิ๋นตวยกั๋นนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ ตักเสิร์ฟ สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พาทำแกงอ่อมเนื้อ สองภาษานะเจ้า วันนี้ป้าแบมมาเยียะแก๋งอ่อมเนื้อหื้อกิ๋นนะเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า อันนี้ต้มเปื่อยแล้วนะเจ้า ต้มปอเปื่อยแล้วนะเจ้า ปกติทั่วไปจะต้องเคี่ยวในน้ำแก๋ง แต่ต๋อนเนี้ยคือต้มจิ๊นหื้อมันเปื่อยก่อนนะเจ้า เพื่อตี้จะง่ายในก๋านทำเมนูนะเจ้า แก๋งอ่อมเนื้อนะเจ้า ง่ายๆ สไตล์ป้าแบมนะเจ้า วัตถุดิบก็มีนะเจ้า ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี น้ำพริกแก๋งอ่อมนะเจ้า แล้วก็ เนื้อวัวนะเจ้า เนื้อวัว ปกติทั่วไปจะดิบนะ แต่นี่ป้าแบมใช้ทางลัดนะเจ้า ต้มเปื่อยก่อนแล้วนะเจ้า แล้วก็เอามาลงผัดกับน้ำพริกนะเจ้า ตอนนี้ก็พริกแกง เฮาจะใส่พริกแกงลงไปนะเจ้า เฮาจะเอาพริกแกงผัดกับเนื้อก่อนนะเจ้า ตอนนี้เฮาจะผัดพริกแกงก่อนนะเจ้า ผัดพริกแกงนะเจ้า ผัดพริกแกงหอมๆ นะคะ ผัดพริกแกงหอมๆ นะ ให้ลูกเนื้อตกแตก ใส่ข้าวคั่วนะเจ้า โอ้ย เจ้า น้ำมันเจ้า พริกแกงแตกเจ้า แล้วก็จะผัดพริกแกงหอมๆ นะคะ ใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะคะ แล้วป้าแบมก็จะใส่อันนี้ไปผัดให้มันหอมๆ นะเจ้า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะเจ้า เอาไปผัดให้มันหอมๆ นะเจ้า ผัดกับพริกแกง เฮาใส่น้ำเนาะ รอน้ำใสนะเจ้า ต่อไปเฮาก็จะใส่น้ำนะเจ้า เฮาก็จะทำก๋านใส่น้ำ เคี่ยวต้มไปเรื่อยๆ เนาะ ต้มจ๋นเปื่อยนะเจ้า นี่ก็คือแก๋งอ่อมเนาะ แก๋งอ่อม กำว่าอ่อมนี่คือก๋านต้มหื้อเปื่อยนะเจ้า ก๋านต้มจ๋นเปื่อยนะคะ คือพยายาม คือก๋านตี้เฮาต้มเมินๆ นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าอ่อมเนาะ อันนี้ก็คือแก๋งอ่อมนะเจ้า แก๋งอ่อมเนื้อนะเจ้า สีสันน่ากิ๋นขนาดนะเจ้า หอมนะคะ เอาผัดกับน้ำพริกเนาะ ใส่จับไคร้ ข่าจับไคร้ ฮากผักชีนะเจ้า แล้วถ้ามันสุกเฮาก็จะโรยใบมะกรูดนะเจ้า หอมๆ นะเจ้า เฮาก็ต้มไปเรื่อยๆ นะคะ ต้ม ต้มจ๋นเปื่อยนะเจ้า นี่คือน้ำพริกแก๋งอ่อมนะ น่ากิ๋นก่อเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า อันนี้เป๋นกับข้าวเมืองเนาะ กับข้าวของกิ๋นคนเมือง ของกิ๋นบ้านเฮานะเจ้า เมนูกับข้าวคนเหนือนะเจ้า คนเจียงใหม่เนาะ เปิ้นฮ้องว่าแก๋งอ่อมนะเจ้า แก๋งอ่อมเนื้อนะเจ้า มันมีแก๋งอ่อมหลายอย่างนะเจ้า แล้วแต่จิ๊นตี้เฮาจะใส่ จะใส่ไก่ ใส่หมู ใส่เนื้อ ใส่จิ๊นหยังก็ได้นะเจ้า เปิ้นฮ้องแก๋งอ่อมเนาะ เป๋นน้ำพริกแก๋งอ่อมนะคะ แล้วก็ต้มไปนะเจ้า ต้มมันหื้อมันเปื่อยเนาะ คือจิ๊นเฮาต้มครั้งแรกก่อนนึ่ง ก่อนแล้วนะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้คือจิ๊นเฮาสุกระดับนึ่งแล้วนะเจ้า แล้วเฮาก็มาต้มอ่อมแหมกำนึ่ง เพื่อหื้อพริกแก๋งเข้าเนื้อเข้าจิ๊นนะเจ้า ทำก๋านปรุงรสนะคะ ปรุงรสเสร็จเฮาก็จะได้เมนูแก๋งอ่อมตี้อร่อยนะคะ เมนูลับนะคะ คือป้าแบมใจ๊วิธีต้มเนื้อแล้วนะเจ้า ก็ต้มป่อยหื้อมันเดือดไปนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จะทำก๋านปรุงรสนะเจ้า ตอนนี้เฮาจะทำก๋านปรุงรสนะเจ้า ใส่น้ำป๋านะ ใส่น้ำป๋านะคะ ให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะเจ้า ผงชูรสมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่นะเจ้า นี่ก็ใส่ไปนะเจ้า ผงชูรสนะเจ้า แค่นี้นะเจ้า เฮาก็บ่ต้องหยังนักนะคะ แก๋งอ่อมก็คือรสชาติก็จะประมาณนี้นะคะ เอามาหื้อมันสุกหน่อยนะเจ้า แก๋งอ่อมเจ้า แก๋งอ่อม ก่ำลังเดือดเลยเจ้า ชิม ชิม น่ากิ๋นก่อเจ้า แก๋งอ่อม เดือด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 เลย แล้วเราก็จะทำการโรยใบมะกรูดนะเจ้า หอมๆ นะ ป้าแบมก็ใส่สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ ใส่จ๊อนนะเจ้า หื้อมันเปื่อยเนาะ หอมๆ นะเจ้า แกงอ่อมสูตรป้าแบมนะเจ้า โอ้ ลำขนาดเลยเจ้า เหมาะขนาดเจ้า มากิ๋นแกงอ่อมกับป้าแบมนะเจ้า ลำขนาด ลำแต๊ลำว่า เหมาะ เหมาะขนาดเลยเจ้า กิ๋นแกงอ่อมตวยกั๋นเน่อ ลำเจ้า ลำ ลำแต๊ๆ เจ้า ก็จะตักใส่ถ้วยนะเจ้า ตักเสิร์ฟนะเจ้าเนาะ นี่ก็จะตัก ทำก๋านตักเสิร์ฟนะเจ้า ตักเสิร์ฟแกงอ่อมนะเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า FC FC มากิ๋นกับป้าแบมนะเจ้า ป้าแบมก็ใจ๊ทัพพีตักนะเจ้า ก็ใจ๊ทัพพีตักนะคะ ใบมะกรูดด้วยนะเจ้า หอมๆ นะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นแกงอ่อมฝีมือป้าแบมนะเจ้า ครั้งแรกนะเจ้า เป๋นก๋านทำอาหาร เมนูอาหารนะเจ้า เมนูแกงอ่อม เป๋นครั้งแรกตี้ป้าแบมทำแกงอ่อมนะคะ มาจิมกั๋นนะเจ้าว่าอร่อยขนาดไหนนะเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า น่ากิ๋นขนาดเนาะ นี่ค่ะ เนื้อครึ่งกิโลนะเจ้า กิโล 260 เนาะ เนื้อครึ่งกิโลนะคะ ได้แก๋งอ่อมเป๋นหม้อเลยนะเจ้า น่ากิ๋น น่ากิ๋นนะเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ชิมตวยกั๋นนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ จากสูตร